เอาละเราจะมาแข่งกันกลิ้งตกลงบันไดกันดีกว่า มาดูกันว่าความเจ็บปวดเรามันจะไปถึงขั้นไหน ความจริงแล้วก็ ก็เหมือนแข่งทั่วๆไปอ่ะ เหมือนวิ่งแข่ง เปลี่ยนจากวิ่งแข่งเป็นเอ่อ แข่งกันตกบันไดว่าใครตกบันไดเร็วกว่ากัน นี่ก็จะมามาอย่างนี้ อืม เอ้ย เรียบร้อย เป็นไง easy โว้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 แต่ว่าถ้าเกิดพลาดก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตาย แล้วเราก็ต้องเริ่มใหม่ ฮึบ ซึ่งเราก็ต้องกะจังหวะดีๆ ฮึบ ถ้าเกิดกะจังหวะไม่ดีก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้ลอง เมื่อกี้ลอง อ่ะ คราวนี้เอาจริงละ โว้ เอ้ยเอ้ย เป็นยังไง หลักการกิ้ง กิ้งได้เมามากเลย ตามเกมไม่ทันเลย โว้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  ฮึบ คือยิ่งกิ้งตกบันไดเยอะก็ยิ่งได้ตังค์เยอะ เนี่ยคือแบบมันเร็วมากเลยอ่ะ คือแบบหันปื๊ดหันปื๊ดเลยอ่ะ เราต้องช้าๆและสโลว์ สโลว์ไล่ เนี่ย ดูสิ มันกิ้งไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย คือแบบอารมณ์แบบ โอ้ ฉันจะกิ้งแก เรื่องของฉันอะ โว้ โอ้โห คือแบบอารมณ์แบบแกไม่มีสิทธิ์ โอ้ แล้วมีแต่ให้แบบ ซื้อตัวละครนะ ไม่มีแบบให้อัปเกรดแบบ ควบคุมง่ายขึ้น ตกบันไดเร็วขึ้น ได้ตังค์เยอะขึ้นจากการตกบันได เก็บเพชร โอ้โห ไม่โดน สุดยอดเลยครับ เอ้ย ไม่นะ บอกเลยว่ามีช้ำใน เจ็บปวดรวดร้าว นี่เริ่มกะจังหวะได้แล้ว อืม ไป ต่อไป คือ เอื้อ เอื้อ เก่งไป นี่ค่ารักษาพยาบาลผมเท่าไหร่เนี่ย ผมตกบันไดประมาณ เอ่อ สองพันกว่าขั้น เอ่อ ประกันอุบัติเหตุจะดูแลผมไหมเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตกบันไดแบบนี้จริงๆ จะเป็นยังไง ผมว่าไม่น่าจะรอดนะ น่าจะ น่าจะ น่าจะเดทอะน่าจะแบบ บ๊ายบายอะ โว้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  เอ้ย โอ้โหอันนี้โล่งๆให้เรามาเก็บตังค์ โว้โว้โว้ตังค์เต็มหน้าเลยโอ้โหโอ้อืม นอกจากตกบันไดไม่พอ เรายังต้องโดนตังฟาดหน้าอีกอย่างนั้นเหรอ โหดร้ายจริงๆเลย คือคือคือ สรุปที่เรามาตกบันไดนี่คือเพื่อเอาเงินประกันใช่ไหม ชุบ ยิ่งตกบันไดหลายขั้นคุณก็ยิ่งได้เงินประกัน โว้ โอ้โว้โว้มีวางกับดักกันด้วย ดีนะที่เราตั้งสติทัน เฮือ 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 เจ็บปวดรวดร้าว ทำไมมันเจ็บปวดอย่างนี้ เฮือ เฮือ เฮือเฮือ เอ้ย เฮือ เฮือ ตกไปไหนเนี่ย เออ โอเคเอาใหม่ ฮึบ ครั้งนี้ผมจะตั้งใจตกบันได โว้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  เอ้ย มา เฮ้ยโอ้โหนิดเดียว เมื่อกี้นิดเดียวเลย คือแบบ ใกล้ตกบ่อบอแล้ว อืม เฮือ เจ็บปวดรวดร้าว เราอยากรู้จังเลยว่ายิ่งตกที่สูงยิ่งจะได้ตังค์เยอะเลยว่ะ คือ ข้างหน้านี่เอาเลย ไม่ถึง เออ ไม่รู้ว่าจะตกลงไปถึงไหนนะ ข้างล่างก็เห็นมีแต่ก้อนเมฆ อาจจะแบบ ตกไปที่แบบที่ไม่สิ้นสุดก็ได้ โอ้ ไม่นะ คือ เอาใหม่เอาใหม่ ครั้งนี้เราจะตั้งใจตกบันได เป็นการตกที่แบบเอ่อ รู้สึกเจ็บปวดแทน แหมความเจ็บปวดรวดร้าวนี่มันอะไรกัน ถ้าเกิดตัวละครในเกมมันพูดได้มันก็คงจะเออพอได้แล้วพอหรือยัง ฉันรู้สึกเจ็บปวดไปทั้งหัวใจ ใช่ เจ็บปวดไปทั้งร่างกายเลย โว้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  ไม่ถึงเฮือ ฮึบมา โอ้ กระเด้งออกอย่างนี้เลย อ่ะขอลองอ้าวเพชรไม่พอ โอ้เรามีสี่เพชร ผมมีสี่เพชร เอาสิ อืม อืมเอาสิอืมอืม คือ เอ้ยอย่างนั้นแหละ เออ เอ้ยเก็บเพชรได้แล้วแค่นี้ก็ครบแล้วสินะห้าเพชร ชึบ เอ้ย มาครั้งนี้ถ้าเกิดเราผิดพลาดเราก็จะลองใช้ห้าเพชรนี้ดู เฮ้อ เอ้ยโอเคได้มาอีกเม็ดนึง no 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 อ่ะเราลองใช้ อ๋อมันก็จะมาเริ่มอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ค่อยคุ้มนี่ ปะโถ เราใช้ทำไม ไม่มีตัวไหนราคาถูกๆเลย โอ้ร้อยเพชร หาย เออบอกเลยนะว่าหา เล่นให้ตายก็หาไม่ครบร้อยเพชร แค่ห้าเพชรนี่ก็แบบอือหือทรมานแล้ว ร้อยเพชรนี่ต้องหากี่ชั่วโมงเนี่ยค่อยครบ พึบพึบ ได้อย่างด่านด่านหนึ่งไม่มีการันตีด้วยนะว่าเราจะได้เพชรมา โว้ เอาสิ ฮึบ ปึ๊บโอเค ความเจ็บปวดของฉันนั้น ฉันจะเปลี่ยนแปลงมันกลายเป็นเงิน เอาความเจ็บปวดไปแลกกลายเป็นเงิน แหมช่างดีจริงๆเลย โว้ เอ้ย มาซื้อตัวละครกันดีกว่า ไม่ดีกว่าจะได้แบบ จะได้แบบมีความทนทานหน่อย ไป เฮ้อ เร็วเร็วเข้าไปอย่างรวดเร็ว งบนี่เป็นไงชำนาญและช่ำชอง อืม โย่ กำลังชมไปหยุกๆเลยว่าชำนาญและช่ำชองเอาใหม่เอาใหม่ ออบ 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 โอเค ช้าๆเราไม่ต้องรีบเราค่อยๆไปอ่ะ ไปแบบ slow life อ่ะ การที่เราไปแบบช้าๆมันจะทำให้เราไม่เกิดอันตราย มาก ใช่ เออเออเอออย่างน้อยเราก็ สามารถ save ให้ตัวเองเจ็บแค่นิดแค่หน่อยได้ มา เออ รู้สึก เจ็บปวดไปถึงข้างใน อย่างนี้ต้องกินน้ำใบบัวบก เพื่อรักษาจากข้างใน เอื้อ ไปเลย กิ้งไป นี่เนี่ย ฮึบ ฮึบ เป็นยังไงเป็นยังไง นี่ นี่ อ้าวเราที่สองอ่ะโอ้โห จบเลย ไม่ฉันต้องการที่หนึ่ง ฉันจะเอาที่หนึ่งมาให้ด้วย เฮ้อโอ้ ไม่โดน ฉันจะเอาที่หนึ่ง มา ให้ได้ เฮ้อ โว้โว้โว้กิ้งไปไหนเอ้ยเป็นไงที่หนึ่งอะ ไม่สะใจต้องเอาที่หนึ่งอีกรอบ เมื่อกี้มีคนแย่งที่หนึ่งรู้สึกไม่ถูกใจอ่ะ โอ้ เอ้ย กระแทกอย่างรุนแรง เพชรสองเม็ด เอ้ยเหมือนจะได้มาสองเม็ด รูปสามเม็ดอืมไม่ได้ โอ้ซิงเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะก็เดี๋ยวขอเออไปรักษาตัวก่อนแหมตกบันไดมาตั้งหลายขั้นเชียว